ดังที่ปรากฏอยู่ในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีใจความดังต่อไปนี้ มีพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ให้ประกาศทราบทั่วกันว่า มีพระราชหฤทัยนิยมต่อพระราชประเพณี ซึ่งมีสืบเสมอมาแต่โบราณ ในการที่จะทำนุบำรุงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั่วไป มิได้เลือกว่าจะเป็นผู้นับถือศาสนาลัทธิต่างกันประการใด และเมื่อรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า จะลงมือสร้างทางรถไฟหลวงแต่กรุงเทพลงไปเมืองเพชรบุรี ทางรถไฟถูกที่มัสยิดสำหรับพวกที่นับถือศาสนาอิสลามฝ่ายซุนนี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม บริจาคพระราชทรัพย์ให้สร้างมัสยิดนี้ขึ้น ให้งดงามดีกว่ามัสยิดเก่าที่ถูกทางรถไฟนั้น ทรงพระราชอุทิศมัสยิดนี้ให้เป็นสาธารณประโยชน์สำหรับผู้นับถือศาสนาอิสลาม อันเป็นฝ่ายซุนนีทั่วไปจะได้กระทำพิธีกรรมและอัญชลีกรรมได้โดยสะดวกดังปรารถนา ด้วยพระราชประสงค์อันทรงพระกรุณาเพื่อจะบำรุงผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งปวง อันเป็นข้าขอบขันธสีมาอาณาจักร แลซึ่งจะมาแต่จาตุทิศทั้งปวง ให้สำเร็จประโยชน์มีความสุขสืบไป